นะครับ กลับมาพบกันนะครับ กับ ซีรีส์ Rockman X สี่ นะครับ กับเอกหมีอ้วน Channel นะครับ หลังจากที่เรา ปราบ นะครับโคโลเนลนะครับ ก็ต้องขอแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับ ที่เราปราบไปนะครับจากที่ผมให้ข้อมูลไปนะครับ ว่าเป็น General นะครับ คือ โคโลเนลนะครับ General ยังไม่ได้ปราบนะครับ เรากำลังจะเจอกันในเร็วๆนี้ครับ ตอนนี้เรานะฮะหลังจากที่เราไป อากาศยานแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Final Weapon กันนะครับ และแล้วความจริงก็จะได้ปรากฏครับ ว่า ดับเบิลคือใครครับ
すいませんでし。
私だ。今ハンターどもに宇宙に来られてはまずい。やれ。
รอบนี้มี cutscene ให้ดูด้วยนะครับ
まったくドジだな。
おい、ダブル、どうした？
ผมจะเล่นให้เต็มที่นะครับ โอ้โห ดับเบิลสับก็ไม่เหลือครับ แท้จริงแล้วดับเบิลนะครับ เป็น spy นะครับ ของซิกมานะครับ บอสใหญ่ตัวโกงของ ของเกมนี้นั่นเองครับ
こちら X、どうした？何かあったのか？
เอาละครับติดต่อกับเอกครับ
何でもないです。
เกิดเรื่องนะครับ
作戦行動中は必要以外の通信を入れるな。
わかったです。
切るぞ。
さてと、X を追うとするか。 <laughs>
นะครับ ผมขออนุญาตนะครับเช็ค นะฮะ ถังพลังงานของผมนะครับสองถังนะครับ แต่เต็มหนึ่งถังนะครับ ไม่จำเป็นผมจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็ ขอท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าหาก ผม จวนเจียนจริงๆนะครับ ผมขอใช้โนวาสไตนะครับ เพื่อเอาตัวให้รอดจาก ในการทำคลิปไปให้ได้นะครับ พยายามจะใช้น้อยที่สุดนะครับ โอเคครับ เสียงบอกว่าเต็มแล้วครับ ดับเบิลนะครับเอ่อใช้นะฮะ เอ่อ Double Cyclone นะครับ แต่ ทุกครั้งที่เรายิงนะครับ Double Cyclone ออกมานะครับ มันจะมี option ออกมาก่อกวนเรานะครับ จะทำให้เรา นั้นยากขึ้นนะครับ ก็ตอนท้ายๆผมเอ่อน่าจะสาหัสอยู่ ผมอาจจะต้องใช้ Nova Strike นะครับเพื่อช่วยเอาตัวรอดนะครับ
ぶちのめしてやるぜ X。
เนี่ยครับ การโจมตีเขารุนแรงมากครับ โอ้โหเล่นซะเหลืองเลยเหมือนกันครับ ปิดฉากด้วยโนวาสไตครับคนทรยศสมควรต้องตายครับ ผมว่าเอาเต็มที่นะครับเล่นแล้วผมเหลืองเลยครับปกติถ้าไม่ได้อัดคลิปผมจะใช้โนวาสไตอัดเลยนะครับ เอาละครับ เรากำลังจะไปเจอนะครับเจเนอรัลแล้วครับ นะผมพลาดนะครับไปประมาณนะน่าจะสามคลิปเห็นจะได้ครับต้องขอต้องขอโทษนะครับทุกๆคนด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลผิดนะครับ ที่เราที่เราประมือและปราบไปนะครับคือ โคโลเนลนะครับ นะครับ สงสัยต้องใช้ตัวช่วยนะครับเอา Twin Slasher มาใช้หน่อยผมชอบใช้นะครับ พลังโจมตีไม่สูงแต่ก็โจมตีกว้างดีนะครับ นะครับมี มีอาร์โมมาช่วยแล้วนิดนึงนะครับ ขอบคุณอาร์โม โอเคครับเราจะต้องไปเจอนะครับ รอบนี้ที่เราจะต้องไปเจอนะครับ เราเจอเจเนอรัลครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น Twin Slasher ก่อนนะครับเพราะว่าจำเป็นต้องใช้นะครับ โอ้โหตัวใหญ่ไปเอฟเลยครับ
これも定めか。仕方あるまい。
โอ้โห โอ้จังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขายิงแบบนี้เราหลบยากครับ หมัด มันเขาจะถ้าเขาปล่อยมาต่ำนะครับจะหลบง่ายครับ เราก็เลยต้องเจ็บตัวเพิ่มขึ้นครับ โอเคครับ อย่างเงี้ยเราหลบง่ายขึ้นครับ โอ้ย แลกกันครับเมื่อกี้ครับ ไม่พูดไม่จาครับยิงอย่างเดียวครับตอนนี้ครับ ดูที่จะมาไม้ไหนอีก นี่ครับ เราต้อง ต้องหลบครับเลี่ยงการปะทะครับ โอ้ย โอ้โห นะครับอีกนิดเดียวครับผมต้องทนอีกนิดนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราถูกทำลายนะครับ แต่ยังครับ โอ้ เอาละครับทุกอย่างสั่นสะเทือนไปหมดนะครับใน Final Weapon ครับเกิดอะไรขึ้นครับ โอเคครับ ก็ เรื่องราวนะครับของซีรีส์นะครับใน Rockman นะครับ X4 นะครับก็ได้มาถึงนะครับในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ สำหรับใครที่อยากจะติดตามต่อนะครับในตอนสุดท้ายนะครับใช้คำว่าตอนสุดท้ายเลยนะครับจะเป็นคลิปยาวๆแล้วนะฮะก็ฝากนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำ คลิปนะครับแล้วก็ ซีรีส์ต่อๆไปนะครับในการเล่นเกมนะครับในฐานะที่ผมก็เป็นเกมเมอร์คนหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่านะทุกท่านนะครับจะชอบนะครับในการเล่นของผมนะครับหากเล่นผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ